สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผม suphat ปัทมโสภณนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ปี หกสี่ นะครับ กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีวัตถุมงคลนะครับ มานำเสนอแล้วก็แนะนำเพื่อนๆนะครับ เป็นเหรียญรุ่นบูชาครูนะครับ อันนี้เพิ่งเปิดได้เพิ่งแกะสดๆร้อนๆเลยนะครับ เมื่อสักพักหนึ่งนะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นบูชาครูนะครับ เหรียญรุ่นบูชาครูครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ วัดห้วยด้วนนะครับ อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นี่ครับ สวยงามมากครับ ด้านหลังเป็นคด เป็นคชสิงห์นะครับ น่าจะเป็นคชสิงห์นะครับ ถือนะครับ สองตนนะครับ เหรียญรุ่นบูชาครูนี้นะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ท่านเมตตานะครับ อธิษฐานจิตปลุกเสกไปเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ ปี สองห้าหกสี่ นะครับ สำหรับเหรียญนี้ที่เพื่อนๆเห็นนี่จะเป็นเหรียญ เป็นเหรียญเนื้อ อันนี้เป็นรายการที่ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด เป็นเนื้อทองทิพย์ลงยาสีฟ้าส้มนะครับ จัดสร้างนะครับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะครับ สำหรับเนื้อนี้นะครับ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีกเหรียญหนึ่งนะครับ ที่นำมาแนะนำนะครับ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ออกแบบมาได้สวยงามมาก ชื่อดีนะครับ ด้านบนเนี่ย ลักษณะเหรียญเนี่ย ด้านบน ให้ชม ให้ชมเหรียญอื่นด้วย ด้านบนเนี่ยจะเป็นรูปหลวงพ่อเดิมนะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นรูป รูปหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ครึ่งองค์นะครับ สำหรับด้านหลังแล้วจะมีรายการนะครับ ที่รุ่นเนื้อ สำหรับรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นเนื้อนะครับ เปิดรุ่นเนื้อ <coughs> แล้วก็จะมี จะมีเหรียญหนึ่งรายการนะครับ ที่จะได้ จะได้ลุ้นเหรียญเนื้อทองคำนะครับ ประจำงวดที่ หนึ่ง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็คือวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะครับ ก็คือเดือนหน้าอีก อีกหนึ่งวันนะครับ ก็คือผมก็เปิดมาทั้งลังเนี่ย ก็เพื่อที่ตามหาเหรียญเนื้อนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหยิบให้ชมนะครับ นี่ครับ นี่คือเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงซาตินนะครับ นี่ครับ ผมได้สองเหรียญนะครับ ก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะนำไปลุ้นนะครับ วันงวดวันที่หนึ่งนะครับ หวย หวยงวดวันที่หนึ่งนะครับ เลขท้ายสามตัว เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่ง ประจำวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกสี่นะครับ ถ้ามาตรงกับเลข เลขท้ายของด้านหลังเหรียญครับ ตรงกับของเราเนี่ย ก็รับไปเลยนะครับ เนื้อทองคำนะครับ จากผู้จัดสร้างนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ผม เดี๋ยวผมขอดูหน่อยว่า ผมเป็นเหรียญเลขอะไร ขอกล้องหน่อยดิ กล้อง จะส่องเลข ขออนุญาตส่องเลขหน่อยนะครับ ครับ สำหรับของผมเหรียญนี้นะครับ บอกเพื่อนๆเลย เลขห้าสองสามครับ มีเลขห้าสองสามครับ เหรียญนี้นะครับ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่ง นี่ครับ ผมมีอีกเหรียญหนึ่ง เดี๋ยวขอลองส่องก่อนนะ โอ้โห สงสัยผมจะมีโอกาสลุ้นแค่เหรียญเดียวนะครับ เพื่อนๆ เพราะว่าเหรียญนี้ผมเนี่ย ผมได้หมายเลขสามสิบหกครับ สำหรับเหรียญนี้ผมได้หมายเลขสามสิบหกนะครับ แต่ว่าตาม ตามกฎกติกาก็คือจะลุ้นรางวัลเลขท้ายสามตัวนะครับ ผมก็คือมีโอกาสลุ้นแค่เหรียญเดียวนะครับ คือเหรียญนี้ครับ จำหน้าไว้ดีนะครับ เปิดท่านใดมีเปิดแล้วได้เหรียญนี้นะครับ ให้เก็บเอาไว้นะครับ เก็บไว้ลุ้นหวยงวดนี้นะครับ มีโอกาสที่จะได้เนื้อทองคำครับ ครับ มาเริ่มต่อที่เหรียญเนื้อทองทิพย์ครับ นี่ เนื้อทองทิพย์บูชาครูหลวงพ่อพัฒน์นะครับ สำหรับเหรียญนี้รายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสาม เนื้อทองทิพย์นะครับ ลงยาสีดำ จัดสร้างนะครับ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเนื้อธรรมดาอีกเนื้อหนึ่ง แต่ว่ามีความคมชัดแล้วก็สวยงามมาก เพื่อนๆ นี่ อยากให้ดูทองทิพย์เหรียญนี้อีกเหรียญหนึ่ง เหรียญนี้เหรียญจริงสวยมากเลยนะครับ คุยพื้นหลังเป็นสีส้มเนี่ย เป็นเหรียญเนื้อ เนื้อทองทิพย์นะครับ รายการที่สิบเก้า เนื้อทองทิพย์ลงยาสีส้มเขียวนะครับ จะสร้าง หนึ่งพันหกร้อย เหรียญนะครับ นี่ หนึ่งพันหกร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับ งามมากครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดง ทองแดงเนี่ยผมสังเกตเนี่ย รู้สึกว่าทองแดงเนี่ยจะมีหลายเฉดสีมากนะครับ ถึงจะเป็นเนื้อทองแดงเหมือนกัน แต่ว่าเนื้อแต่ละองค์เนี่ย สีก็จะมีเข้มอ่อนนะครับ ผมจะลองเปรียบเทียบให้ดู เนี่ยครับ เห็นชัดๆเลยเห็นไหมครับ เนื้อทองแดงเหมือนกัน แต่ว่าสีต่างกัน อันนี้จะอ่อนที่สุด อันนี้จะเข้มขึ้นมาหน่อย อันนี้จะเข้มขึ้นมาอีก เข้มมาก รายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เนื้อทองแดงผิวไฟลงยาสีเขียวแดงน้ำเงินนะครับ จัดสร้างเพียง หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่สนใจเหรียญรุ่นนี้นะครับ ผม ผมบอกได้เลยว่าเป็น เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บและสะสมบูชานะครับ สำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ ที่สนใจนะครับ ลองทักทายเข้ามาตามลิงก์ที่ผมให้ไว้นะครับ ก็มีราคาแบ่งปันนะครับ ไม่ ไม่ใช่ราคาแรงอะไรนะครับ ก็แบ่งปันมาต่อเลยครับ อันนี้เป็นเหรียญเนื้อเงินยวงนะครับ สำหรับรุ่นนี้เนื้อเงินยวง เนื้อเงินยวงรุ่นบูชาครูนะครับ เนื้อเงินยวง อันนี้เป็นรายการที่ สี่สิบสาม เนื้อเงินยวงลงยาสีม่วงนะครับ จัดสร้างเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญเท่านั้นนะครับ ผมขอส่องเลขเหรียญนี้หน่อย มองไม่เห็น อ่ะ ต่อเลย อันนี้รายการที่ สี่สิบ เนื้อเงินยวงเช่นกันครับ ลงยาสีน้ำเงินแดง จัดสร้างเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญเหมือนกัน เนื้อเงินยวงถ้าดูให้ดีผมก็ได้หลายเหรียญอยู่นะครับ ขออนุญาตขยับกล้องใช้เพื่อนๆชม นี่ครับ นี่ครับ ที่ผมแกะออกมานะครับ นี่ เนื้อทองทิพย์ เนื้อทองแดงนะครับ ลงยาทุกเหรียญนะครับ สำหรับรุ่นนี้ ด้านบนนี้จะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ อัปปาก้าลงยาเหลือง คุยพื้นหลังนะครับ เนื้อชนวน เนื้อชนวน อันนี้เป็นลายนะครับ เหมือนลายเสือนะครับ อันนี้เป็นเนื้อสตะ สตะโลหะนะครับ หน้ากากอัปปาก้าครับ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นหน้ากากเงินไม่ใช่นะครับ ตามใบรายการแล้วเป็นหน้ากากอัปปาก้านะครับ สำหรับอันนี้เป็น เนื้อปีกเครื่องบินนะครับ ลงยา แต่ละสีนะครับ แต่ละสีนะครับ มีเขียว ม่วง อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ลงยาแดง นี่จะเป็นเนื้อทองทิพย์ครับ ที่ซึ่งผมก็แนะนำไปแล้วล่ะครับ ครับ สำหรับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ชมคลิปนี้นะครับ ก็ขอกำลังใจ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดไลค์ และกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ หากสะดวกก็ทักทายเข้ามาสอบถามได้ครับ ตามลิงก์ที่ผมให้ไว้ ครับ วันนี้ก็ผมสุภัทรนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ